ไม่มีแล้ว มาแม่ขี้เกียจตอบคำถามแล้วลูก บอกพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ Merge Land สร้างเมืองใหญ่ Double 12ขึ้นรถไฟใต้ดิน 11สร้างแลนด์มาร์ค Double 4ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว Double 6ใช้การ์ดป้องกันไหมตาฉันแล้ว 3สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว 3สร้างแลนด์มาร์ค สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ 5ตาฉันแล้ว Double 12สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้ว 6 สร้างแลนด์มาร์ค เย้ สุดยอด 4สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 11สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ 10ตาฉันแล้ว
ขยายสองขั้นสำเร็จ
Double 10ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
11
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
10สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
9
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สุดยอด
3
ตาฉันแล้ว ขยายสองขั้นสำเร็จ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว